สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถหรูๆสวยๆ มาให้ชม ห้า คัน มาเริ่มกันเลยครับ คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี AVANTGARDE ปี สองพันสิบแปด รถยนต์สปอร์ตซีดานหรู เจ้าของขายเอง รถดูแลดี เข้าศูนย์บริการตลอดทุกระยะ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน ไมล์ใช้ทาง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร ล่าสุดเปลี่ยนแบตเตอรี่ ผ้าเบรก และยางรันแฟลตใหม่เรียบร้อย พร้อมใช้งานทันที เหมาะสำหรับใครที่มองหาความคุ้มค่าและการบำรุงรักษาที่ดีครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี พร้อมเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ช่วงล่างแน่น นั่งสบาย ขับสนุกมั่นใจทุกเส้นทาง รถไม่มีชนหนัก แชสซีสมบูรณ์ ตรวจสอบได้ครับ ยางเป็นรันแฟลตเพิ่งเปลี่ยนใหม่ทุกเส้น ไม่ต้องกังวลขณะเดินทางไกล สภาพโดยรวมภายนอกภายในสวยเดิม ออปชั่นมาตรฐานครบครัน สอบถามข้อมูลรายละเอียดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมกับเจ้าของได้โดยตรงครับ ตั้งราคาที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด หรือแอดไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด รถอยู่กรุงเทพมหานคร เขตดินแดงครับ แนะนำผู้ซื้อให้เช็ครถจริงและทดลองขับด้วยตัวเองก่อนโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจและสบายใจครับ ดูรูปรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไป คันที่ สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็นตัวถังสีขาวคู่กับเบาะแดง สภาพสวยพร้อมใช้ หายากมากกับซันรูฟแท้จากโรงงาน และชุดแต่ง M Sport รอบคัน ใครกำลังหาสปอร์ตซาลูนดีเซลแรงประหยัดพร้อมความหรูหรา คันนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครับ รถมีไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ดูแลดีตลอด ใช้งานน้อย แต่งครบจบ Stage หนึ่ง ทั้งไฟหน้า แอล ซี ไอ หล่อสมัยใหม่ หน้าเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ภายในอัปเกรดด้วยจอ Android รองรับ CarPlay พวงมาลัย เอ็ม สาม สปอร์ตเต็มอารมณ์ รอบคันยังใส่แก้ม เอ็ม สาม เต็มระบบ ช่วงล่างติดตั้งสตรัท H-Drive สามสิบสอง ระดับ เกาะถนนมั่นใจทุกโค้ง เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลรุ่นท็อป ประหยัดแต่แรง ระบบเกียร์ไม่มีจังหวะกระตุก ปกติดี ช่วงล่างแน่น ๆ ยางสมบูรณ์ แชสซียังแข็งแรง ไม่เคยชนหนัก ไม่ต้องห่วงปัญหาแฝงครับ
ราคานี้เพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น สนใจดูรถได้ที่ราชพฤกษ์สาย สาม โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ คุณจะได้รับคำแนะนำดีๆ จากเจ้าของโดยตรงครับ แนะนำว่าก่อนตัดสินใจซื้อ อยากให้เข้ามาดูรถด้วยตัวเอง ตรวจสอบสภาพจริงให้มั่นใจก่อนโอนเงินทุกครั้งนะครับ ดูรูรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไป
คันที่ สาม ครับ BMW เอ็กซ์ โฟร์ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ สีขาว Alpine White ดีเซล รถยนต์ SUV หรูสายสปอร์ต ตัวถังโดดเด่น ประวัติชัดเจน มือเดียวจากป้ายแดง วิ่งน้อยมาก เลขไมล์เพียง สามหมื่น โลแท้ การันตีด้วยประวัติศูนย์ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ภายนอกสวยใส ภายในสะอาด สมบูรณ์ทุกฟังก์ชัน เหมาะกับผู้ที่มองหาความหรูหรา และการขับขี่ที่มั่นใจครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ประหยัดน้ำมัน แต่มอบอัตราเร่งเร้าใจ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ช่วงล่าง M Sport ปรับจูนเฉพาะ ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นใจในการขับขี่ ยางเปลี่ยนใหม่ตามระยะ แชสซีแข็งแรงไร้ตำหนิครับ รายละเอียดอุปกรณ์เสริม ครบครันทั้งชุดแต่ง M Sport ภายในเบาะปรับไฟฟ้าหนังแท้ จอคอมมานด์ขนาดใหญ่ ระบบนำทาง กล้องถอยหลัง และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ อุปกรณ์แท้ครบ ราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท สนใจสอบถาม นัดดูรถได้ที่จังหวัดนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า อ้น คำแนะนำครับ ก่อนตัดสินใจซื้อรถ แนะนำให้ไปดูรถจริง และตรวจสอบความเรียบร้อยให้ครบถ้วนก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ ดูรูปรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไป
คันที่ สี่ ครับ BMW เอ็ม โฟร์ Competition Ultimate Package ปี สองพันยี่สิบสอง สีไฟ Orange รถศูนย์แท้ BMW Thailand ออกห้างป้ายแดง มั่นใจคุณภาพ เจ้าของเดียว ไมล์จริงเพียง ห้าพัน กิโลเมตร สภาพแน่น สมบูรณ์แบบ พร้อมใช้งานได้ทันทีครับ ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ห้าร้อยสิบ แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ช่วงล่างปรับไฟฟ้าเน้นสมรรถนะสูง นุ่มแน่นเข้าโค้งมั่นใจ ระบบเบรก M Carbon Ceramic สั่งพิเศษ ยางใหม่ปีล่าสุด แชสซีสมบูรณ์ ตรวจสอบได้เต็มระบบ ภายในตกแต่ง Ultimate Package เบาะ M Carbon Bucket Seat ระบบ Harman Kardon หลังคาคาร์บอน Head Up Display Adaptive แอล อี ดี เบิกศูนย์ทุกชิ้น กุญแจ สอง ดอกครบ ครบสดสำหรับสายขับตัวจริงครับ ราคาพิเศษ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่รวมทะเบียนสวย สอบถามเพิ่มเติมหรือจองดูรถ โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า สาม หก คุณณัฐชาพัฒน์ รถจอดโชว์รูมในเขตกรุงเทพมหานคร นัดดูรถได้เลยครับ แนะนำสำหรับผู้ซื้อของดี รถหรูสภาพพรีเมียมแบบนี้ ขอให้ไปดูรถจริง ตรวจเช็คสภาพให้มั่นใจก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ ดูรูปรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไป คันที่ ห้า ครับ BMW X สาม สองจุดศูนย์ D xDrive M Sport ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม SUV ยอดนิยมสายฝอ ตัวแต่ง M Sport เครื่องยนต์ดีเซล ขับ สี่ xDrive เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ผ่านการตรวจสอบจากศูนย์ BMW ทั้งประวัติและรายการบำรุงรักษาชัดเจน สภาพปรับแต่งพร้อมใช้สบายใจ เพิ่มความมั่นใจด้วย warranty นาน สิบสอง เดือน หรือ สามหมื่น กิโลเมตรครับ จุดเด่นคันนี้คือสมรรถนะขับ สี่ สไตล์สปอร์ต ออปชั่น M Sport แท้ เบาะไฟฟ้า จอกลางพร้อมระบบนำทาง กล้องรอบคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตอบโจทย์คนขับหรูใช้ชีวิตทันสมัย ภายในกว้างขวางดูดีทุกมุม เหมาะทั้งขับเองและใช้ในครอบครัวครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร M Performance ระบบ xDrive ส่งกำลังไวด้วยเกียร์อัตโนมัติ ช่วงล่างแน่น ขับขี่มั่นใจทุกเส้นทาง สภาพแชสซีและยางพร้อมเดินทางยาวๆ เช็คศูนย์ทุกระยะเชื่อถือได้ครับ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ พี่น้องเพื่อนๆ สนใจรายละเอียดหรืออยากชมคันจริง ติดต่อคุณจอยส์ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นัดดูรถได้ที่กทม เขต สอบถามข้อมูลจังหวัดและเขตจากผู้ขายได้เลยครับ แนะนำทุกท่านตรวจสอบรถจริงให้ดีก่อนตัดสินใจและโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจครับ ดูรถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไป ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องไว้ เพื่อเป็นกำลังใจหารถใหม่ๆ สวยๆ มาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ